ความรู้สึกหลัง
ค่ะ
รับตำแหน่งรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็รู้สึกยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ เหมือนมันแบบเพิ่งเสร็จใหม่ๆ แล้วก็ได้ลงมาสัมภาษณ์กับพี่ๆทุกคนเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ เพราะว่าตัวโบเองไม่เคยได้รับรางวัลแบบชนะเลิศระดับประเทศ ก็รู้สึกดีใจมากๆ ที่ความพยายามของเราอะค่ะ ตลอดมันไม่ใช่แค่หนึ่งเดือนที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่าโบเตรียมตัวมาเหมือนกับนานมากๆเลยค่ะ ที่จะมาลงเวทีนี้เพราะว่าตั้งใจมากๆค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้รับมงแล้วอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณคณะกรรมการทุกคนค่ะที่เห็นศักยภาพของโบว่าโบสามารถเป็นตัวแทนประเทศไทยไปเข้าแข่งขัน Miss International ที่ประเทศญี่ปุ่นได้ แล้วก็ขอขอบคุณทีมหัวเมืองเหนือของโบทุกคนเลยค่ะ พี่หนุ่ม พี่โย พี่บ๊อบบี้ แล้วก็ทีมหัวเมืองเหนือ ทีมเชียงใหม่ แล้วก็เพื่อนๆแฟนคลับอีกมากมาย คือถ้าให้บอกตอนนี้ก็ไม่หมดค่ะเพราะเยอะมากๆ ก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แน่นอนว่าหลังจากนี้เราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรไหมคะที่จะไปประกวดที่ญี่ปุ่น
ค่ะแน่นอนว่าจะต้องเตรียมตัวอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปพูดคุยกับทีมของกอง Miss Thailand International ว่าเราควรที่จะปรับตรงไหนหรือว่ามีอะไรที่อยากจะเพิ่มให้โบเนี่ยไปเป็นตัวแทนที่ไปเข้าแข่งขัน Miss International แต่ว่าส่วนตัวโบเองก็จะเตรียมพร้อมด้านกายแล้วก็ใจให้พร้อมที่สุดที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยเราค่ะ
อีกหนึ่งสาววันนี้
น้องโรส
น้องโรสรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะก็เอ่อโรตั้งใจมาประกวดเวทีนี้มากนะคะ ยอมรับว่าเสียดายค่ะ แต่ว่าไม่เสียใจแน่นอนก็จะเชียร์พี่โบนะคะ ให้ถึงมง Miss เอ่อ International ให้ได้ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะ ที่ได้มายืนบนเวทีนี้ ถึงแม้ว่าจะมีดราม่าต่างๆ มากมายเนี่ย แต่พวกเราทั้ง สิบสาม คนก็ผ่านกันไปได้ แล้วก็ทำให้เวทีนี้นะคะ ออกมาอย่างดีที่สุดค่ะ
อีกหนึ่งสาวแล้วคะรู้สึกไงบ้างคะลูก
รายจา
รู้สึกยังตื่นเต้นไม่หายเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบโอ้เรามาอยู่top สามแล้วตอนเนี้ยแล้วว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกแรงเชียร์ทุกคนเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ปาย แล้วก็ถึงจะเสียใจแต่ก็ move on ต่อไปค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะ support น้องไปถึงมงที่สอง Miss International ค่ะ
อ่ะแน่นอนว่าวันนี้เรารับมงแล้วเราอยากจะฝากอะไรให้กับแม่แม่แฟนนางงามหรือว่าพี่ๆหลายๆคนที่แบบเขาเชียร์เรามาตั้งแต่ตอนต้นอยู่แล้วนี้ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นโบขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้โบ โบได้อ่านทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกดไลค์กดแชร์ที่ทุกคนนะร่วมแรงร่วมใจที่จะเชียร์โบ บางคนก็ติดตามโบมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด โบอยากบอกว่าวันนี้โบทำได้แล้วนะคะ โบได้เป็น Miss Thailand International แล้ว ก็ขอให้แฟนนางงามทุกคนนะคะ ร่วมเป็นกำลังใจให้โบต่อไปจนไปถึงเวที Miss International แล้วโบจะทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอขอถ่ายรูปสามคนหน่อย